กำลังลกขนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถ้ากินนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าบ่าวเอเราสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ
ขึ้นเด้ ขึ้นเคียงขึ้นเคียง อืม มันคือบ่ออกวะ
ล่นขนบัวจ้ะพี่น้องค่ะ คนเฮ็ดให้กินกันแซ่บๆ นี่กับเป็ดน้อง เป็ดพี่แก้วค่ะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ซื้อเป็ดให้น้องกินในบ่อกุ้งกันนะคะ ขอบคุณมากเด้อค่ะ พี่แก้ว ขอให้พี่เฮงๆรวยๆเด้อ จ้า ขอให้พี่แก้วเฮงๆรวยๆเด้อค่ะ พี่แก้วค่ะ นี่น้องก็สิเฮ็ดเอง ก้อยน้ำเลือดแปลงน้ำจ้า สู่กันกินเนาะค่ะเนาะ บ่าวเอกำลังเฮ็ดเดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้ก็ขั้นตอนซอยเด้อพี่น้องเด้อซอยซีนเป็ดอันนี้ ซอยเฮ็ดเลือดแปลงกับลาบกินกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดต้มเด้อค่ะนี่ก็ได้ เราเอาซีนมันเบิดแล้วก็สิเฮ็ดต้มกินเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมากินน้ำสาวเตเด้อจ้ะ ย่างหัวเด้อค่ะพี่น้องหัวทาบีจ้ะพี่น้องค่ะถ้ากินพร้อมกันเนอะย่างแล้วล่ะ หัวทาบีบีทาหัวจ้า
ออกก่อน
ต้มค่ะพี่น้องต้มเป็ดจ้าอันนี้ต้มน้ำต้มมันเนาะค่ะเนาะ สเตที่ปรุงก็เด้อจ้ะ อันนี้ก็คั่วเด้อพี่น้องเด้อคั่วสิเฮ็ดไอ้เลือดแปลงเฮ็ดก้อยนำเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ได้ นี่ก็คั่วแล้วพี่น้องเอ้ย คั่วให้สุกก่อนแล้วจังเฮ็ดเลือดแปลงก็ได้พี่น้องค่ะบ่ได้กินดิบเด้อค่ะ นี่ก็กำลังสิ เฮ็ดเลือดแปลงเด้อค่ะนี่ ก็ก้อยจ้า เฮ็ดก้อยเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยเฮ็ดลาบอันนี้เฮ็ดลาบ นี่ลาบจ้า คลุกเข้าให้เข้ากันนะคะบ่าวเอเฮ็ดคือเก่า โอ้ยเคาะแห้งกันแท้เนาะพ่อเนาะ พ่อครัวค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้สเต็กก็สิตักต้มเด้อพี่น้องเด้อตักต้มเจ้าพี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ ตักต้มตักต้ม
บ้านอยู่บ้านเขาเฮ็ดเขาซอยตะไคร้แต่นั่น
ตักต้มสู่พี่น้องกินเลยจ้า
แม่แม่ตั้งให้นะ
มาเด้อพี่น้องเด้อเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวกับสาวเตเด้อข้าวแรงกับสาวเตเด้อ มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอฟ
อันนี้บ่จานมัน
ซี พี่แก้ว เอฟ ซี น้องเอ เอฟซี
อันนี้บ่จานมันบ่อันนี้
ทุกท่านในทางลาวทางไทยทางฝรั่งอังกฤษนะคะมาเด้อมากินข้าวแรงกับสาวเตเด้อมื้อนี้ก็นำเสนอนะคะ
เหม็นบ่ เออเดี๋ยวแม่สิ เดี๋ยวแม่สิไปล้างให้ ใช้ถ้วย
เป็ดค่ะจากพี่ซื้อเป็ดให้น้องนะคะเป็ดตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งนะคะแต่วันนี้น้องกินเป็ดนะคะพี่สาว วันนี้น้องกินเป็ดจ้ากินเลือด เลือดแปลงไม่ได้กินพุ่นเลือดแปลงเบ้าเอกินน้องแต่กินลาบเด้อค่ะพี่แก้วขอขอบพระคุณมากๆนะคะพี่แก้ว ขอบคุณมากๆค่ะขอให้พี่แก้วอายุมั่นขวัญยืนนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนาจ้า
จ้า
วันนี้น้องก็ได้กินเลยเด้อค่ะคุณพี่ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
เอฟซีเลี้ยง
ขอให้พี่เฮงๆรวยๆต่อไปเด้อจ้าขอบคุณมากค่ะมากินกันค่ะบัดนี้มามา
ดีแท้ เดี๋ยว
มีถั่ว
มาน้องเอมาพี่แก้วจ๋า
ระวัง
ทั่วมันเนาะ
มามา โอ้ยแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อบัดนี้
เนี่ยผู้ได้บ่หลาย
ข้าวเจ้าเด้อจ้าข้าวข้าวข้าวเหนียวเบิด
เจ็บหัวเลย
ข้าวเหนียวเบิดน้องบัวบ่ได้มาเดี๋ยวฟาดข้าวเจ้าซะ อืม ละ
พี่แก้วว่า เลี้ยงเป็ด
พักเฮากับมีเด้อขอพักกันเด้อ อืม
อันนี้ให้หนัก
อืม
รับน้ำปลาปากหน้าด้านเลย
แตงกวา
ห้องไฟก่อนนี่เขาเจ้านี่เอามาตั้งแต่
อืม
อืม หอมมะลิจี
กินเลย
หอมมะลิบ่
อืม อืม
ใส่หัวกุ้งนี่เนาะ
ลองกินเพื่อ
วันสดฮ้อนเย็นก่อนต้ม
อืมโอเค
กินเลยจ้า
เออ ที่แรกสู้สวย
ไว้นะ
มามากินด้วยกันจ้ะ
ขาก็เย็นไว้
อืมกินแล้วมัน
ว่าจะสดฮ้อนเย็นก่อนต้ม
พี่แก้ว ถือเลขสามตัวโต๊ดแล้วเลี้ยงเป็ด
บัดนี้ให้ถึกบัดนี้ให้ถึกสามตัวตรงเลย
กับไก่ อืม เนาะ สามตัวตรงเลยพี่เอ้ย เลขลาวจ้ะพี่น้อง เลขลาวมันหมาเด้อพี่เด้อ
นั่งอยู่หันนั่งอยู่หันกิน จบมีนั่งหันโลดเออ เออ
เก็บออก
เล่าอยู่ใส่
ปลาแล้วถึกหลายเนาะ
มันเด้อ
เจ้าของเฮ็ด
เทศเนี่ย
เก็บเรียว ต่างประเทศชื่อเรื่องเล่าได้
เดี๋ยวนี้ก็มีใบมอบ่มีว่าโอ้พุ่งมา
น้ำอยู่พี่เด้อ
เอามาเสียประกาศ
น้ำอยู่พี่ค่ะ
ยัง บ่
เราได้โอกาสแล้วเนาะมา
ไปลงไป
ยานะยานะ
อืมก็ว่ามันเยอะ สดประแทงหนึ่งลวกปากกันเลยอืม
ยานะจะอยู่เฮือนนะ
ไม่ยังไง
อืมตาย
เย็นมะมันเลย
ลืมหูลืมตาพี่น้องเอ้ยมืออื่นนี่
เมาไง
เมาโบ้เดี๋ยวนี้
ตายแท้ปากคอย
เมาเมื่อเว้น
จดปากโกกหนึ่ง
นอนนอนนอนพอดีแตงโทรมามาเทเอา
ว่ามันเย็นสดอ่ะ
มันนอนมันนอนมันรวยเนี่ยแหละ
อืม
เห็น
คืออะไรให้ย่อยต่างแดนคุยนะ
แต่เขาออกไปเนาะออกไปเราก็ขี่รถออกมาไปเลย
ชี้งกชี้งอยไปถึงหม้อปังหลด
บอกอย่าง
เกือบหม้อความอยู่ปากโอ่งนะ
จะบุญยืนคุยกับแต่แก่นะเฮ้ย เหี่ยย่อยซาซาอยู่ใต้เตียง
เข้าไปเลย ไปบ้านตะบุญแล้วว่ะตัวบอกตะบุญก็เตรียมมา
มันได้กินกินในใจ มันนี่จะเพื่อ
เขาก็หากันบุกเราบุกเขาหากัน เคยเขาหากัน
ใหญ่ยังบ่จักกระจัก
บ่อยบุญบ่อยบุญ บอกกันไปหากันป้ายาหกเดี๋ยวบุกเข้ามาใกล้กันเลย ใครจะนั่นน่ะเฮ็ดยาวหกคำบอก
เราไปปุ๊บช่วงเลยวันนี้นะ ตัดกระเพาะกระแพกระทึกเลยวันนี้
ม่วนบ่ เว้าว่าม่วนบ่
ม่วน
ไม่ได้ไปตัดออกอีกเลย
อืมบ่ไหวได้ออกลายก็ได้ ออกลายกับเบิดแล้วเว้าจนจนจบคลิปเนาะ
กินได้
แต่ไม่ได้ว่าจะข้ามได้
โอ้ย
นี่มันต้นผักต้นต้น
มันบอกกิน
แม่งหยังยายน้อยเดี๋ยวนี้
น้ำซื่อๆมันบ่แดงมันจะกินแป๊บซี่
อ่านี่ก็ได้ มาแดกอีกคนหนึ่งละ
ไปแล้ว
จัดไปพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
ลูกๆเต้าๆนะมันบุฟังความลูกๆเต้าๆ น้อย
อ้าว
อย่าไปศึกษาหาความ
จัดให้
จัดให้
เล็กน้อยอยู่พรุ่งนี้
กินข้าวเจ้าบ่โต
นึกไปเส้นน้ำให้มันอยู่จืดเลย
ง่าย
เฮ้ย
ไม่ให้มันกินข้าวเจ้ามันจะง่ายสดกิน ใส่น้ำแกงสด
จำซื้อ ซื้อมากินซื้อตัวมีน้ำตาล
ด้านนี้กันนี่เด้อพี่สาวค่ะ นี่แหละ ด้านนี้ก็ได้ เลือดแปลงจ้า พี่แก้วค่ะ
กลางคืนออกแสง
บ่าวเอ บ่าวเอชอบกินเลือดแปลง
กลางคืนดอกแสงพี่เอ้ย
กลางคืนออกแสงว่าจ้าจวดจวดค่ะพี่ค่ะ มีจวดจวดนำเด้อค่ะมื้อนี้คุณพี่ค่ะจวดจวดพวนจวดจวดบ่าวเอก็จวดจวด
เจอเขา
จวดจวดน้ำกันเด้อจ้าพี่สาว
น้ำย่อยแก้ข้าว
แซ่บๆน้องชายมักขนาดเนี่ย น้องเอ พี่แก้วนะมักขนาดไอเลือดแปลงนี่พี่
มเลือดเพลงเนี่ย
สดให้พี่เขาเบิ่งหนู
อืมแซ่บอีหลีเลย
เขาว่ามักฮะเอาสด
ตอนบักใหญ่หนึ่งเนี่ย
โอ้อืมโอ้
กินคู่มือก็ได้บ่แบบนี้วะ
นี่
กินกูมือก็ได้
อ๋อ
มากินน้ำเดียวมื้อนี้พี่แก้วส่งไอ้
มามามา มาสรุปงานมื้อนี้นะ
เป็ดมาให้ อืมมาแล้วก็พอดีพี่แก้วส่งไอ้ ส่งเป็ดส่งไก่มาให้ก็เลยพาเดียวมากินน้ำกัน
มามามาเป้มากินด้วยกัน
อืม
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
อร่อยมากเลย
<laughs>
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บๆอาจารย์น้องชายว่าพี่แก้วเอ้ย
เนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยแหละนะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเนี่ย
คือกินปักตั้งไส้
อืม <laughs> เผ็ดแล้วนะเผ็ด <laughs> เผ็ดหลาย
ขยะลง
เอาวันนี้จะไปด้านนู้นเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องขาน้องขาสาวเพชรสาวโบ
เหยาะลงคือเป็ด
อืมน้องโซก
วันอาทิตย์นี่ได้เลย
ลูกสาวจ้อยเด้อนะลูกน้องโซกเด้อ
บอกนะ คันว่าอยากไปแล้ววัดก็ร้อยแล้วบ่
สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องก็เด้อจ้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณพี่แก้ว
ดินลง
สวัสดีจ้า
แม่จะบุญมือสองบ่